ผู้ปกครองและครูไม่จำเป็นต้องลงทุนเครื่องไม้เครื่องมืออะไร คือความคิดทำอย่างไงสร้างให้เด็กคิดเป็น วิเคราะห์เป็น อ่านได้เขียนได้ มีเหตุมีผล คิดเชิงวิทยาศาสตร์ คิดเชิงคณิตศาสตร์ สืบเนื่องจากเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยนักเรียนไทยตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ศตวรรษ 21 ต้องการแล้วโดยเฉพาะคือยุคดิจิทัลเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาต่างๆเฉพาะเป็นภาษามนุษย์จึงไม่เพียงพอจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาคอมพิวเตอร์หรือภาษาเครื่องแต่เด็กเล็กก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องเสมอไปสามารถที่จะเรียนภาษาคอมพิวเตอร์ที่ภาษาสากลเขาเรียกว่า coding หรือวิทยาการคำนวณนั่นเอง Unplugged Coding แปลว่าเรียนภาษาคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเด็กเล็กก็จะสามารถเรียนได้จากการเล่นจากการเรียนในสาขาวิชาการต่างๆหรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันที่บริบทของสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของสังคมที่แตกต่างกันก็สามารถที่จะใช้ coding มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของแต่ละท้องถิ่นได้ค่ะเราต้องการสร้างทักษะของเด็กอย่างน้อย 6 ทักษะที่โลกสมัยใหม่ต้องการก็คือว่าทักษะในการคิดทักษะในการอ่านเขียนวิเคราะห์เป็นเหตุเป็นผลแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนกล้าตัดสินใจทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่เราเรียกว่าเรียน coding โดยไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
ครับสำหรับการเรียนการสอนนะครับแบบ Unplugged Coding หรือการสอนวิทยาการคำนวณโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะครับโรงเรียนได้เห็นถึงเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการจัดกระบวนการคิดนะครับอย่างเป็นระบบของนักเรียนนะครับซึ่งป .1 2 3 เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการฝึกกระบวนการคิดนะครับอย่างมีวิจารณญาณของเด็กคิดเชิงเหตุผล เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็ดี คือการดำเนินชีวิตของเขาก็ดี ซึ่งทุกวันเนี่ยเขาจะต้องดำเนินชีวิตอยู่ใน พื้นฐานนะครับของเรื่องของการเรียนการสอนในการดำเนินชีวิตนะครับถ้าเขามีแนวคิดแบบ Unplugged Coding เนี่ยหรือวิทยาการคำนวณโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เขาจะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในพื้นฐานนะครับของเรื่องของการเรียนการสอนในการดำเนินชีวิตนะครับถ้าเขามีแนวคิดแบบ Unplugged Coding เนี่ยหรือวิทยาการคำนวณโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ถือว่าเป็นสิ่งใหม่แล้วก็มีความท้าทายในเรื่องของการบริหารการศึกษาของโรงเรียนนะครับ
ชื่อกิจกรรมก็คือเตรียมตัวไปเข้าค่ายเป็นกิจกรรมที่อยากจะให้นักเรียนได้ฝึกตัวเองในการวางแผนว่าจะดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยสิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดให้เขารู้จักเลือกในการปฏิบัติ อย่างเช่น การเตรียมตัวไปเข้าค่ายตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่านักเรียนรู้จักวิธีการว่าสิ่งของสิ่งไหนที่จะแพ็คใส่กระเป๋าของตนเองได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเขาจะรู้จักเลือกแล้วก็บรรจุไปในกระเป๋าเพื่อจะนำไปใช้ในการอยู่ค่ายพักแรมแนวคิดในการจัดกิจกรรมนะครับก็คือได้ประยุกต์ใช้กับวิชาคณิตศาสตร์ครับเพราะว่าเอามาใช้ในการบวกลบคูณหารในการเรื่องการหาน้ำหนักของกระเป๋าว่าถ้าสมมุติว่าเรามีกระเป๋า1ใบแล้วให้นักเรียนแพ็คสิ่งของที่จำเป็นลงไปในกระเป๋าเนี่ยให้ได้ว่า10กิโลเนี่ยนักเรียนจะเอาสิ่งของอะไรลงไปในกระเป๋าได้บ้าง
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเตรียมตัวไปเข้าค่ายค่ะ ให้เราจัดของใส่กระเป๋าให้ครบ 10 กิโลกรัมค่ะ จัดแต่เฉพาะของที่จำเป็น ส่วนของที่ไม่จำเป็นเราก็เอาไว้ไม่ต้องเอาไปค่ะ แล้วก็วิธีการเล่นให้เรา หาของแต่ละชนิด แล้วก็ดูน้ำหนักของมันให้ครบ 10 กิโลกรัม เราจัดกระเป๋าให้ครบ 10 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ ถ้าจัดไม่ถึง 10 กิโลกรัมก็ต้องขาดได้ไม่น้อยกว่า 9 กิโลกรัม ประโยชน์ของมันให้เรานำสิ่งของที่จำเป็นไปใช้ในการไปเข้าค่ายค่ะ แล้วก็ให้รู้จักในจัดของเฉพาะสิ่งของที่จำเป็น รู้จักว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นค่ะ
สำหรับกิจกรรม Unplugged Coding นะครับที่คุณครูได้จัดกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่เราจัดขึ้นในบทเรียนนะครับนักเรียนทุกคนต่างให้การสนับสนุนแล้วก็สนใจในการเรียนรู้นะครับถึงแม้ว่ากิจกรรมนั้นเขาจะเล่นถูกบ้างผิดบ้างมันเป็นธรรมชาติของนักเรียนนะครับแต่ทีนี้ทุกคนก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะทำให้มันถูกต้องและที่สำคัญเขารอนะครับรอที่ว่าเมื่อไหร่ครูจะจัดกิจกรรมแบบใหม่ให้กับเขาได้เล่นอีกนะครับเพื่อได้พัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอีกทีหนึ่งครับ
อยากให้เด็กที่เรียน coding อะนะคะ โตไปเขาเป็นคนดีนะคะ โตขึ้นก็อยากให้เขารู้จัก คิดแล้วก็แยกแยะว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี เพื่อที่จะได้ไปพัฒนาทั้ง การทำงานของเขา และก็การอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนา ประเทศชาติของเราให้เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูกับผู้ปกครองแล้วก็ผู้อำนวยการในการนำ coding ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนกับนักเรียนเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้เด็กของเราว่าเมื่อเขาโตไปแล้วเขาสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้แม้จะผันผวนแค่ไหนเพราะเขามี coding ที่จะแก้ปัญหาให้เขาแล้วขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขกับการเรียนแล้วก็นำกลับไปขยายผลให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนของท่านต่อไปค่ะ